ผมนาย Jetniphat Kampee 005 และนายธนวิน วงจันทร์ 012 วันนี้ผมจะมานำเสนอใบงานที่ 8 ออกแบบ Ladder Diagram และ HMI สำหรับ Conveyor Output y0 เท่ากับ ry1 y1 เท่ากับ ry2 y2 เท่ากับ pl1 Input x0 เท่ากับ ls1 x1 เท่ากับ ls2 x5 เท่ากับ pb1 x6 เท่ากับ pb2 เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพาน หลอด PL1 ทำงาน กด PB1 ทำให้สายพานนำวัตถุเคลื่อนที่ทางซ้าย วัตถุเคลื่อนที่ตำแหน่งซ้ายสุด หลอด PL2 ทำงาน หยุดการทำงาน 3 วินาที แสดงจำนวนนับหนึ่งรอบที่ HMI เมื่อหยุดการทำงานตามครบเวลา วัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด จบการทำงานหนึ่งรอบ วัตถุเคลื่อนจำนวน 4 รอบ หลอด PL3 ทำงาน หยุดการทำงาน
ต้องไปดูสตอรี่
กด PB2 หยุดการทำงานของคอนเวเยอร์ วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด การนับจำนวนแสดงค่าเป็น 0 ขอบคุณครับ